สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ช่วง Thailand Family Day
สวัสดีค่ะ สำหรับช่วง Thailand Family Day ครั้งนี้ ฝ้าย และก็พี่หนุ่มจะพาน้องอันดามาเที่ยวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี น้องอันดาจะได้นั่งรถชมบรรยากาศสวนสัตว์ยามค่ำคืน และอยู่ใกล้ชิดกับสัตว์ป่ามากที่สุด บรรยากาศในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ สำหรับการชมสัตว์ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พวกเราได้ขึ้นรถรางไปพร้อมๆกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายเลยนะคะ เพราะสัตว์ที่นี่อยู่ใกล้ชิดกับเรา เป็นสัตว์ที่เป็นมิตรกับมนุษย์ค่ะ ตั้งแต่เรานั่งรถเข้ามาด้านใน ฝ้ายสังเกตเห็นว่ามีสัตว์อยู่มากมายหลากหลายชนิด เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีให้กับน้องอันดา เหมาะสำหรับการพาเด็กๆมาเที่ยวค่ะ วันนี้น้องอันดาก็ได้รู้จักทั้งกวาง ยีราฟ ฮิปโป ม้าลายที่น่ารัก และเป็นมิตรกับมนุษย์ และยังมีสัตว์ที่หาดูได้ยากอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะ ทำให้วันนี้น้องอันดาดูตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี นอกจากจะมีสัตว์ป่าให้เราได้ชมกันแล้ว ยังมีการแสดงที่น่าสนใจ ที่อยากจะแนะนำให้มาชมกันค่ะ ทั้งการแสดงแสงสีเสียง หรือการแสดงประจำภาคต่างๆ ที่สนุกสนาน และประทับใจพวกเราทั้งสามคนมากๆค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เพราะเมืองไทยมีดีที่คุณไม่ควรพลาด สำหรับการเดินทางในเดย์นี้ เราสามคนเลือกเดินทางกับสายการบิน แอร์เอเชีย ที่คุ้นเคยและไว้ใจได้ในเรื่องการบริการ โดยเฉพาะถ้ามีน้องอันดามาด้วย เดินทางกับ แอร์เอเชีย สะดวกสุดๆทุกทริปเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมจะออกเดินทางกันแล้วค่ะ การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาไม่นาน แต่ทางที่ดีควรทานอาหารรองท้องไว้ด้วย สำหรับการเดินทางด้วย แอร์เอเชีย ไม่ต้องกลัวหิวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เพราะคุณสามารถสั่งอาหารมาก่อนล่วงหน้า หรือจะมาสั่งอาหารบนเครื่องก็ยังได้ แถมยังมีเมนูสำหรับน้องอันดาอีกด้วยนะคะ จากนั้นเครื่องบินก็พาเราออกเดินทางจากกรุงเทพ มุ่งหน้าสู่จังหวัดเลย และถึงโดยสวัสดิภาพค่ะ ต้องขอขอบคุณสายการบิน แอร์เอเชีย สำหรับการเดินทางที่สุดแสนประทับใจครั้งนี้ค่ะ หลังจากการเดินทางก็ถึงจังหวัดเลย และนำกระเป๋าสัมภาระทั้งหมดออกมาแล้ว เราก็เดินทางกันต่อไปเสาะหาสถานที่ท่องเที่ยวให้กับน้องอันดา และครอบครัวของเรา บรรยากาศสองข้างทางตอนนี้กำลังดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม วันนี้ Family Day จะไปที่ไหน ตามไปชมกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสถานที่เที่ยวที่แรกในจังหวัดเลย พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนแห่งนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ Family Day ครับ
ค่ะ เดย์นี้นะคะ เราสามคนพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดเลยค่ะ
และที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ อยู่ที่เมืองด่านซ้ายนะครับ
ค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ถ้าใครมาจังหวัดเลยก็จะต้องแวะมาดูให้ได้นะครับ เพราะว่า
ใช่
ผีตาโขนเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และที่นี่นะคะก็เป็น สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วย
ว้าว ฉะนั้นต้องห้ามพลาดจริงๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีวิหารพระเจ้าใหญ่นะครับ ให้มาสักการะบูชากันด้วยนะครับ
ค่ะ อย่างนั้นเราขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ไป
ขึ้นชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ผีตาโขน ที่นี่จึงมีรูปปั้นผีตาโขนเต็มไปหมดเลยค่ะ
รู้สึกว่าที่นี่เขาจะเป็นเหมือนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนด้วย
เพื่อให้ทราบถึงประวัติศาสตร์ เราไปขอคำแนะนำจากคนในพื้นที่น่าจะดีที่สุดค่ะ
ทำไมชุดของผีตาโขนเนี่ยถึงต้องมีสีสันเยอะแยะมากมายแบบนี้
ชุดชุดแต่ก่อนจะมีแค่สีขาวดำอะค่ะ ณ ปัจจุบันก็คือทำมีสีสันลวดลายมากขึ้นเพื่ออ่าเพิ่ม
เพิ่มสีสันให้ดูสนุกสนาน อ๋อ
ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น
อ๋อ คือแต่ก่อนมีแต่ขาวกับดำดูน่ากลัวไปหน่อย ก็เลยเพิ่มสีสันเข้ามาให้มันดูสดใสและอย่างที่ฝ้ายบอกนะครับว่าวันนี้เรามีวิทยากรมาพาเราไปด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือคุณ
เอครับ
สวัสดีครับคุณเอครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
คุณเอทำหน้าที่อะไรที่นี่ครับ
อ่าผมประจำทำหน้าที่เป็นครูศูนย์การเรียนชุมชนนะครับของกศนอำเภอด่านซ้ายนะครับ
อธิบายคร่าวๆหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรยังไงกันบ้าง
ครับ หลักๆนะครับที่นี่ก็จะมีอยู่ สอง จุด จุดแรกก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงวัสดุอุปกรณ์ในการทำผีตาโขน
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติ แล้วก็การละเล่น
ค่ะ
ทั้งหมดนะครับ ว่ามีที่มาที่ที่มายังไง
โอเค ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยครับ เชิญ
ครับ
ไปเลยค่ะ นำ
ทำเลยครับ ไปเลยลูก
อันนี้คือจะเป็นวัสดุที่สำหรับทำหน้ากากผีตาโขนเล็กนะครับ หลักๆก็จะเป็นเนี่ยครับโคนของก้านมะพร้าว
ครับ
นะครับ โคนของก้านมะพร้าวนี่จะเป็นส่วนของหน้ากากผีตาโขนนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนหัว ส่วนหัวนี้จะทำมาจากหวดนึ่งข้าวเหนียว ซึ่งสมัยโบราณนะครับนะจะใช้ลักษณะเป็นหวดเก่า หวดที่ใช้แล้วนะครับ โดยการที่จะทำที่จะให้สวมได้ก็คือจะดันก้นขึ้นไป ให้มีลักษณะบุ๋มนะครับ บุ๋มที่ว่าวางบนหัวได้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะปรับระดับของอ่าหัวผีตาโขนได้นะครับ ส่วนของกาบมะพร้าวนะครับ นี่นะฮะ กาบมะพร้าวตัวนี้นะจะทำเป็นส่วนของอ่าเขา หรือบางคนอาจจะเรียกว่าหูของผีตาโขนก็ได้นะครับ แต่แหลมๆผีตาโขนนะครับจะอ่ามีที่มาก็คือว่าเพี้ยนมาจากคำว่าผีตามตามคน
ค่ะ
นะครับ คนในที่นี้นะครับก็จะหมายถึงพระเวสสันดรกับนางมัททีซึ่งซึ่งพระเวสสันดรก็คือว่าจะมีความผูกพันต่อผีที่อยู่ในป่า ผีที่อยู่ในป่านี้อาจจะเป็นคนป่า หรืออาจจะเป็นสิงสาราสัตว์อย่างนี้ฮะก็คือว่ามีความผูกพันรักใคร่ก็จะเมื่อพระเวสสันดรเข้าเมืองก็จะตามมาด้วยนะครับ
อืม
ตามมาด้วย
ก็เลยออกแบบว่ามีทั้งผีทั้งสัตว์ทั้งคนเอาไปผสมกัน
ใช่ ใช่ฮะหุ่นจำลองเนี่ยฮะก็จะประกอบด้วย นี่นะครับหลักๆก็คือหน้ากาก
ครับ
นะครับหน้ากากสองก็คือเสื้อผ้า สามนี่จะเป็นตัวนี้ฮะหมักกะแหล่ง
อะไรนะ
หมักกะแหล่งเรียกว่าหมักกะแหล่ง
หมักหมักกะแหล่ง
ที่เอาไว้ห้อยอ่าห้อยคอวัวคอควาย
จริงๆแล้วคือกระกระดิ่งคอวัวที่เรารู้จักกันแต่
ใช่ฮะแต่ที่นี่เรียกว่าหมักกะแหล่ง
ที่นี่เรียกหมักกะแหล่งอ๋อแล้วเอามาห้อย
ครับผมแต่ถ้า
ห้อยตูดไว้
ใช่หรือบางตัวอาจจะห้อยห้อยห้อยลูกใหญ่หน่อยก็เรียกว่าหมักกะโหลง
ห้อยด้านหลัง
เคยเห็นไหมฮะที่เป็นไม้ไม้แกะทั้งลำ
อ๋อกลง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 อ่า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 
อันใหญ่ๆนะฮะใช่ฮะส่วนอุปกรณ์ที่สามจะเป็นอ่า อาวุธนะครับอาวุธนะครับอาวุธคู่กาย อาวุธคู่กายอาจจะเป็นพวกดาบ นะฮะดาบปืนอันนี้จะเป็นด้ามปืนเก่าหน่อยฮะ
อ๋อ เหมือนปืนอ่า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 
<laughs> นะฮะแล้วก็จะบ่งบอกถึงเครื่องเพศนี่นะครับจะลักษณะเป็นอวัยวะเพศชาย ต้องมีอยู่แล้วทุกๆอย่างที่เป็นอาวุธ
อ๋อ
ต้องจะติด
ครับครับ
ภายในพิพิธภัณฑ์ผีตาโขน มีส่วนจัดแสดงหุ่นผีตาโขนหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ มีรายละเอียดและหน้าตาแตกต่างกันไป สามารถพาเด็กๆเข้ามาดูได้ค่ะ คุณเอกำลังจะพาเราไปที่ห้องแสดงหุ่นจำลอง ตามไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ห้องนี้คือ
ครับ ห้องนี้จะเล่าถึงเรื่องราวเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของผีตาโขนรวมทั้ง
อ่า
บุญหลวง นะครับแล้วก็บุญต่างๆที่เรียกว่าฮีตสิบสองคองสิบสี่นะครับของชาวด่านซ้าย
บุญนี่คืองานบุญใช่ไหมครับ
งานบุญครับงานบุญแต่ละเดือนที่จะจัดขึ้นในอำเภอด่านซ้ายนี้
อ่า อ่า เหมือนเหมือนที่เราเราคนเราจะคุ้นเคยกันว่าบุญบั้งไฟบุญนู่นบุญนี่แต่จริงๆก็คือเต็มๆก็คืองานบุญบั้งไฟ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะก็คือว่าของด่านซ้ายก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นงานบุญหลวงซึ่งการนำเอาบุญเดือนสี่คืองานบุญพระเวทนะครับกับงานบุญเดือนหกงานบุญบั้งไฟเอามารวมกันอยู่ในอ่าเป็นงานบุญเดือนเจ็ด
อ่าโอเค ครับ ครับ
นะครับจะจัดขึ้นทุกปี
อืม
ระหว่างช่วงเดือนอ่ามิถุนากรกฎานะครับจะเรียกว่าการละเล่นผีตะโขน
อืม อ่า
งานบุญหลวงและการละเล่นผีตะโขน
นี่ก็จะเป็นประวัติต่างๆที่ที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมมาที่นี่นะครับก็สามารถมาอ่านมาศึกษาหาข้อมูลได้โดยที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและก็ให้คำตอบอะไรคำตอบที่ที่ที่อยากรู้ได้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันต่อนะครับว่ามีอะไรกันต่อเนาะ
ครับเชิญครับ
เชิญครับ
ด้านในเป็นส่วนจัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของผีตาโขน รวมถึงความสำคัญของการละเล่นผีตาโขนในท้องถิ่น ที่แบ่งเป็นสัดส่วนและนำเสนอได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เหมาะแก่การมาเยี่ยมชมและศึกษาหาความรู้ หลายคนน่าจะเคยเห็นหุ่นผีตาโขนมาบ้างแล้ว แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าถ้ามาที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนจังหวัดเลย คุณจะได้เห็นหุ่นผีตาโขนหลากหลายรูปแบบ ที่หาดูได้ยาก และมีให้ชมเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ เนื่องจากตัวพิพิธภัณฑ์ผีตาโขนตั้งอยู่ด้านในวัดโพนชัย เราจึงถือโอกาสพาน้องอันดาเข้ามากราบขอพรพระจากพระเจ้าใหญ่อีกด้วยค่ะ
คือเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก็ได้ล่ำลากับคุณเอไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีแล้วขอบคุณแล้ว
อ่าฮะ
แล้วคุณเอก็เล่าถึงประวัติ พระเจ้าใหญ่ที่อยู่ข้างหลังตอนแรกที่เราก็ตั้งใจจะมากราบท่านอยู่แล้ว แต่ว่าประวัติท่านน่าสนใจมากจึงต้องเอาคุณเอกลับไปอีกรอบหนึ่งคุณเออธิบายประวัติให้ผมฟังหน่อย
ค่ะ
ก็คือพระเจ้าใหญ่นี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวด่านซ้ายที่หนึ่งจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการ งานบุญต่างๆของชาวด่านซ้ายด้วยรวมแม้กระทั่งถึงงานการละเล่นผีตาโขนตรงนี้ก็เกี่ยวข้อง
อืม ครับ
นะครับอย่างเช่นพิธีบวชพราหมณ์นะครับเบิกพระอุปคุตขึ้นมานะครับก็จะมาทำพิธีที่แห่งนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้พระอุปคุตปกป้องทั้งสี่มุมเมือง
ครับผม
นะครับของโบสถ์จะมีการ อัญเชิญ เหมือนกับให้ให้ปกครองทั้งเมืองนะครับนะครับ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ครับผม
อันนี้เป็นความเชื่อด้วย เมื่อกี้ที่เล่าให้ผมฟังเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิครับว่าด้านหลังเป็นอย่างไร
อ่ะโอเค ด้านหลังนะครับก็คือว่า
ขององค์พระท่านใช่ไหมครับ
อ่าขององค์พระนะครับ
ครับ
จะมีลักษณะเป็นโพรงนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าโพรงพญานาคนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อ
นี่ไง โพรงพญานาค
ใช่เมื่อมีงานบุญนะครับด้านหลังของโพรงนี้นะฮะด้านหลังของพระเนี่ยฮะก็จะมีรอยโคลนรอยโคลนต่างๆซึ่ง ไม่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 รู้ว่าที่มาที่ไปมาจากไหนจะจะมีทุกครั้งที่จัดงานนะครับ
รอยโคลนที่ด้านด้านหลังองค์พระท่านเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ จะเปื้อนฮะจะเปื้อน
เพื่อคราบดิน
ใช่ครับจะมีคราบดินขึ้นมาตลอด
อ่าอ่า
อ่า ซึ่งพระเณรอย่างเงี้ยก็จะช่วยกันทำความสะอาดตลอดอย่างเงี้ยฮะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของรอยนั้นมาจากใคร
ใช่ ใช่ครับ
หลังจากนี้เราออกเดินทางต่อไปเพื่อไปเที่ยวชมพระธาตุศรีสองรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดเลย ตามไปชมกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุศรีสองรัก
ค่ะ พระธาตุศรีสองรักก็เป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่นิยมของจังหวัดเลย
เป็นอีกที่หนึ่งที่คนจะนิยมมาสักการะบูชาพระธาตุใช่ไหมครับคุณเอครับ
ใช่ครับ เป็นพระธาตุประจำจังหวัดครับ
เป็นพระธาตุประจำจังหวัดเลย
เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดด้วย
เออ ไหนลองเล่าที่มา แบบว่าพอสังเขปให้ฟังหน่อยสิครับ
โอเคฮะพระธาตุศรีสองรักนี่ครับสร้างเพื่อเป็นสักขีพยานนะครับระหว่าง ไทยกับลาวนะครับสมัยพระเจ้าชัยเชษฐานะครับกับพระมหาจักรพรรดิของไทย เป็นสักขีพยานก็เพราะว่า เป็นเมืองพี่เมืองน้องนะครับไม่ลบราค่าฟันกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าห้ามใส่เสื้อที่เป็นลักษณะสีแดง
ครับ อ๋อ
นะครับห้ามสีแดงขึ้นไปข้างบนเพราะว่าสีแดงนี้เปรียบเสมือนสีของเลือดนะครับอ่าตัวนี้นะฮะสำคัญ
อ่า งั้นเราขึ้นไป
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันไปสักการะ
ชมกันดีกว่านะ
ครับเชิญครับ
ไปครับ
คุณเอได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของพระธาตุศรีสองรักให้เราฟังได้อย่างน่าสนใจมากๆค่ะ สองรักมาจากคำว่าสองฮัก ซึ่งหมายถึงการร่วมมือและร่วมกันระหว่างอยุธยาและอาณาจักรล้านช้างในสมัยโบราณ เพื่อที่จะไม่ล่วงเขตแดนซึ่งกันและกัน พระธาตุแห่งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของสองดินแดน เราพาน้องอันดาขอพรจากพระธาตุศรีสองรักและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในวัด คุณเอเล่าว่าสถานที่แห่งนี้จะมีคนแวะเวียนมาสักการะทั้งวัน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดจะมีคนมาเยอะมากๆค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ คือบริเวณพระธาตุจะเต็มไปด้วยต้นผึ้งที่ทำมาจากกาบกล้วยมัดเสียบให้เป็นโครงทรงสามเหลี่ยม แล้วเสียบแผ่นเทียนทั่วทั้งโครง เป็นเครื่องสักการะพระธาตุโดยเฉพาะค่ะ หลังจากขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเดินเล่นชมบรรยากาศยามบ่ายที่ร่มรื่น ให้น้องอันดาได้หายเหนื่อย แล้วเราจะเดินทางจากอำเภอด่านซ้ายไปที่อำเภอเชียงคาน รับรองว่าทริปนี้สนุกแน่นอนค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางของจังหวัดเลยกันสักครู่นะคะ แล้วพบกันที่เชียงคานค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ถึงเชียงคานแล้วครับเดินทางกันมาเกือบสองชั่วโมง
ใช่ค่ะจากอำเภอด่านซ้าย
อ่าจากทางซ้าย
จากอำเภอด่านซ้ายนะคะ ก็เดินทางมาก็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 สนุกด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศรอบข้างมีทั้งฝนตกหมอกเยอะทั้งวัน
ครับผม
ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราสามคนก็จะพักกันที่ชิคเชียงคาน
ชิคเชียงคานนี่
ใช่ค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมได้ใน Family Day สัปดาห์หน้านะคะ
ห้ามพลาดครับ Family Day สัปดาห์หน้าณเชียงคานเจ้าเจ้ามันเหนือนี่หว่า
ใช่
เด้อไป
ช่วงหัวค่ำที่ถนนคนเดินเชียงคานเริ่มคึกคัก มีร้านค้ามาเปิดแล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้พวกเราสามคนเริ่มเหนื่อยแล้ว คืนนี้ต้องขอตัวพักผ่อนก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน day ต่อไปที่เชียงคาน สนุกแน่นอนค่ะ สำหรับ day นี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และ
สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆ ก็บินได้